สวัสดีทุกคนนะครับ ในวันนี้เราจะมาดูเรื่องปัญหาของ เอ่อก๊อกน้ำของซิงค์ล้างจานกันนะครับ อันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันมันเป็นเส้นเส้นเล็กๆ แล้วก็แบบว่า แรงมากเลยนะครับ คือมันมันไม่ควร คือน้ำที่ออกมาจากอ่างล้างจานมันไม่ควรจะจะแรงเป็นเส้นตรงแบบนี้นะฮะ ปัญหาอาจจะเกิดจากตะกันหรืออาจจะเกิดจากอะไรก็ตามแต่ผมได้ออกแบบ <laughs> เหมือนกับบัวรดน้ำนะครับ เป็นเป็นเป็นฝักบัว ก็อันนี้มีเวลานะครับ แล้วก็ติดจัดก็เลยออกแบบมาให้มันอยากให้มันสวยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นทรงบานออกเหมือนบัวรดน้ำตรงนี้ก็เป็นแผ่นเจาะรูนะครับ ทีนี้ผมอยากจะลองให้ดูว่า ผลมันเป็นยังไง โอเคเดี๋ยวผมจะลองเปิดให้ดู อ่าทีนี้ทุกคนคงเห็นนะครับ ผลมันเหมือนบัวรดน้ำจริงๆนะครับ น้ำออกมามันกระจายเส้นซ่านไปหมดนะครับ ไม่เหมือนที่คิดนะครับ เพราะว่าจากที่คิดก็คือน้ำที่ออกมาเนี่ย มันน่าจะผ่านรู แล้วก็ตรงออกมาตรงๆ หรือตามแรงโน้มถ่วงหรือตามแรงดันนะครับ นี่มันกระจายเหมือนลูกโป่งเลย มันแปลกมาก แต่ว่า สิ่งหนึ่งที่ผมสังเกตได้ก็คือแผ่นกั้นเนี่ยมันบางนะครับ อันนี้ผมแผ่นเนี้ยที่เห็นเจาะรูเนี่ยมันหนาแค่สองมิลเท่านั้นเองนะครับ ก็เป็นไปได้ว่าด้วยความบางของรูเนี่ยมันทำให้น้ำที่ออกมาเนี่ยกระจายแบบ ไม่มีทิศทางนะครับ เป็นที่มาของเวอร์ชันสองนะครับ เวอร์ชันสองนี่รีบมากนะครับ เพราะว่าอยากจะทดสอบผลของ การที่ใช้ท่อที่มีขนาดเล็กแล้วก็มีความยาวนะครับ ไอชิ้นเมื่อกี้มีความหนาแค่สองมิลนะครับ ตัวอันนี้มีแค่สองมิล แต่ว่า ตัวเนี้ย มันยาวประมาณ ห้ามิลเลยนะครับ ห้ามิลถึงหกมิล แล้วก็เป็นท่อขนาดเล็กที่เรียงตัวกันตามแนวยาวนะครับ ก็อันนี้ได้ไอเดียมาจาก เอ่อ การสร้าง Laminar Flow ในของเอ่อใน Fluid นะครับ มาลองดูผลของมันนะ ก็จะเห็นว่าการที่ท่อมีลักษณะยาวเนี่ย มันก็ทำให้น้ำเนี่ย เหมือนกับว่าไหลเป็นทิศทางเดียวกันมากขึ้นนะครับ อันนี้มีกระจายบ้างจาก อันนี้คือมันเหมือนมันซึมออกมานะครับ แล้วมันก็เลยไม่ไหลไปทางเดียวกับคนอื่นเขา ก็น้ำก็ดีขึ้นนะครับ ก็มันก็ไหลไปทางเดียวกันมากขึ้น แถมบางครั้งก็เกิดผลของ Laminar Flow ด้วย ก็ผลของ Laminar Flow ก็จะประมาณว่า เหมือนกับเรา เอาน้ำไหลผ่านช้อนแล้วมัน ก็จะเป็นฟิล์มอะไรประมาณเนี้ยครับ แต่ถ้ามัน Laminar Flow จริง ฟิล์มมันจะนิ่งนะครับ ไม่เป็นไร อันนี้เป็นแค่ ออกนอกเรื่อง แต่ตัวนี้จริงๆดูเผินๆมันก็ดูโอเคนะครับ ก็คือน้ำมันก็ก็ก็นุ่มขึ้นนะครับ ไม่กระจายเส้นซ่านเหมือนเหมือน เหมือนไม่มีเหมือนไม่ได้ใส่ ถ้าไม่ใส่มันก็จะกระจายเส้นซ่าน แต่ถ้าเกิด เป็นเวอร์ชันเก่าเนี่ยมันก็จะกระจายอีกแบบหนึ่งนะครับไอเวอร์ชันถ้าไม่ใส่เนี่ยมันก็แรงมาพุ่งตรง แต่ถ้าเป็นอันเนี้ยเวอร์ชันที่หนึ่งเนี่ย มันไม่แรงแต่มัน กระจายไม่มีทิศทางนะครับ แล้วมันมันก็ใช้ไม่ได้ มันเลยเป็นที่มาของเวอร์ชันสาม ซึ่งเป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับ เป็นตัวนี้ ก็คือมีลักษณะความเป็นบัวรดน้ำแล้วก็มีลักษณะความเป็นท่อขนาดเล็กแล้วก็ยาวนะครับ แล้วก็ ตัวใส่ตัวนี้ก็ มีขนาดที่ ค่อนข้างจะแน่นพอดีนะครับกับท่อ กับกับเอ่อก๊อกนะครับ มันพอดีมากจนบางครั้งผมก็ไม่สามารถใส่มันด้วยมือเดียวได้ โอเคน่าจะพออยู่แล้วนะครับ เรามาเปิดตัวนี้กันนะ อ่านะครับนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะเห็นตั้งแต่ครั้งแรกที่ออกแบบมันควรจะเป็น ฝักบัวแล้วก็น้ำไหลลงตรงๆแบบนี้นะครับนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะเห็นแล้วก็จากการสอบถามจากผู้ใช้งานจริงเนี่ยพบว่า ฝักบัวก็คือน้ำที่มันกระจายออกมาเนี่ยนะครับเป็นฝอยๆแล้วกระจายเนี่ยมันทำให้การล้างจานเนี่ยมันง่ายขึ้นนะครับ ก็เป็นอันจบประวัติการพัฒนาของ ฝักบัวสำหรับอ่างล้างจานนะครับ โดยสรุปก็คืออันดับแรกเลยมันควรจะ เป็นท่อขนาดเล็กนะครับเพราะว่าถ้าเกิดท่อขนาดใหญ่ของอย่างตัวเนี้ยนะครับมัน เอ่อ มันเหมือนกับว่าความต้านทานมันน้อยอะครับรูมันใหญ่ความต้านทานมันน้อยมันไม่พอที่จะ กระจายแรงดันให้สม่ำเสมอในทุกรูนะครับเราก็จะเห็นว่าน้ำมันกระจายออกทั่วไปหมดนะครับ ฉะนั้นรูควรมีขนาดเล็กเพื่อให้มันมีแรงต้านทานการไหลของน้ำนะครับเพราะน้ำออกมาจากก๊อกเนี่ยมันมีความเร็วถ้ารูมีขนาดเล็กเนี่ยมันก็จะต้านทานการไหลนะครับทำให้ น้ำเนี่ยมีแรงดันไหลเป็นรูอื่นนะครับมันก็จะกระจายเต็มออกทุกรูนะครับ สองก็คือท่อเนี่ยนะครับควรจะมีความยาวอย่างอันนี้มันไม่ใช่ท่อมันเป็นเหมือนกับแผ่นแบนๆมาปิดแล้วเจาะรูนะครับมันจะเหมือนกับ เอ่อ อันนี้แล้วกัน มันเผินแบนแบนๆอย่างเงี้ยนะครับมัน ไม่ทำให้น้ำไหลเป็นเส้นตรงนะครับทั้งที่ผมคิดว่าตอนแรกคิดว่าถ้ามีแรงดันแล้วเราไปเป็นรูเนี่ยน้ำควรจะไหลเป็นเส้นตรงแต่ปรากฏว่าไม่นะครับก็เลยต้องเป็นท่อที่มีขนาดเล็กแล้วก็มีความยาวนะครับ ตัวนี้ใช้ที่ห้ามิลนะครับตัวนี้ประมาณ ห้าถึงหก มิลผมไม่แน่ใจนะครับ เป็นท่อเล็กๆเรียงกันแบบนี้นะครับ ก็เป็นสรุปเท่านี้นะครับบางทีสิ่งที่มันง่ายๆเนี่ยสิ่งที่เราเห็นเป็นประจำเนี่ยมันก็ ก็มีหลักการแล้วก็มี วิทยาศาสตร์อยู่เบื้องหลังนะครับก็ เป็นอันจบสามเวอร์ชันนะครับเป็นเรื่องราวที่ผมคิดว่าจริงๆมันก็น่าสนใจนะเพราะมันเป็นเป็นสิ่งง่ายๆเป็นเรื่องง่ายๆแต่ว่าถ้าเราไม่รู้แล้วเราลองสร้างขึ้นมาเนี่ยมันก็ต้องใช้เวลาเหมือนกันนะครับถ้าไม่ลองผมก็คงไม่ได้คิดเรื่องนี้อย่างลึกซึ้งนะครับ ก็จบคลิปนี้เพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ